พี่ตาคะพี่ตา
ครับผมสวัสดีครับน้องเพียวครับ
Packaging Design Trend ปีนี้มีเทรนด์ที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะ
อืม
อยากจะแชร์เพื่อให้เป็นแนวทางให้การออกแบบสินค้าของคุณดูน่าดึงดูดตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ
ปีนี้มี Packaging Trend ที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับแต่ละเทรนด์ก็มีความน่าสนใจที่แตกต่างกันนะครับเราไปเริ่มเทรนด์แรกกันเลยดีไหมครับน้องเพียว
ดีค่ะ หนึ่ง Eco-friendly Packaging รักโลกและโทนธรรมชาติ
เริ่มเทรนด์แรกเราก็รักโลกกันก่อนเลยนะครับปีนี้เทรนด์รักโลกเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นทางเลือกอีกต่อไปนะครับแต่จะจริงจังขึ้นช่วยลดขยะและช่วยโลกได้มากขึ้นจริงๆครับ packaging โทนสีธรรมชาติวัสดุรีไซเคิลและพื้นผิวสัมผัสแบบออร์แกนิกแบรนด์ที่ใช้วัสดุแบบนี้จะสร้างความเชื่อมั่นและเข้าถึงผู้บริโภคที่ใส่ใจในความยั่งยืนได้มากทีเดียวนะครับนอกจากจะทำให้แบรนด์ดูดีแล้วเนี่ยยังช่วยโลกไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ไม่ใช่แค่ทำให้สินค้าดูดี แต่ยังช่วยให้แบรนด์ที่ใช้อย่างจริงจังเนี่ยดูดีไปด้วยเลยนะคะ
อือหือประมาณนั้นเลยครับน้องเพียวเทรนด์เนี่ยถ้าคุณลองใช้แบรนด์คุณจะดูดีดูดีขึ้นเลยนะครับ
สอง Creative Shape and Structure สร้างสรรค์รูปทรงและโครงสร้าง
ทำไมต้องยึดติดกับรูปทรงแบบเดิมๆล่ะครับคุณสามารถทำให้โดดเด่นด้วยรูปทรงที่ไม่เหมือนใครได้นะครับออกแบบรูปทรงมาแบบเฉพาะตัวเพื่อดึงดูดสายตามีเอกลักษณ์และทำให้น่าจดจำเพิ่มมิติความสนุกและการมีส่วนร่วมทำให้ลูกค้ามาหยิบมาจับสินค้าคุณได้มากขึ้นนะครับ
แบบนี้ดูน่าสนุกสนานในการใช้งาน โดดเด่นมากๆเลย ใครๆก็น่าจะอยากเข้ามาหยิบจับนะคะ
ลูกค้าเข้าไปหยิบมาจับสินค้าคุณมากขึ้นคุณก็มีโอกาสขายของได้มากขึ้นตามนั้นเลยนะครับ
สาม Simple Shape Stand out Shade รูปทรงเรียบง่าย ผสานเฉดสีที่โดดเด่น
เทรนด์นี้สร้างความสมดุลระหว่างความมินิมอลของรูปทรงและความโดดเด่นของสีสันที่สดใสมีความสนุกสนานมีชีวิตชีวาและสะดุดตาทำให้ได้รับความนิยมเป็นพิเศษในอุตสาหกรรมอาหารดึงดูดสายตาได้ทันทีเลยนะครับ
สีสันที่สดใสแบบนี้ช่วยให้สินค้าดูมีชีวิตชีวามากขึ้นเลยนะคะ
สีสันที่สดใสโดดเด่นขนาดนี้เนี่ยรูปทรงของแพคเกจิ้งจึงควรจะเรียบๆง่ายๆนะครับอย่าให้เขาแย่งกันเด่นนะครับ
สี่ Hand drawn illustration ภาพประกอบแบบวาดมือ
ภาพประกอบแบบวาดมือกำลังกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งนะครับเพราะมันช่วยสร้างความรู้สึกอบอุ่นใช้ฝีมือและความจริงใจในตลาดที่การเล่าเรื่องมีบทบาทสำคัญแบรนด์สามารถใช้ภาพวาดมือเพื่อสร้างดีไซน์ที่ดูเป็นกันเองน่าดึงดูดและเล่าเรื่องได้เป็นอย่างดีทำให้แพคเกจิ้งของคุณมีชีวิตขึ้นมาได้ดีทีเดียวเลยครับ
เทรนด์เนี้ยเหมือนอ่านหนังสือแล้วมีภาพประกอบเรื่องเลยค่ะ ดูมีเรื่องราวสามารถทำให้เราจินตนาการไปได้ไกลเลยนะคะ
นั่นไงเทรนด์เนี่ยทำให้แบรนด์ของคุณเนี่ยมีโอกาสอยู่ในจินตนาการได้อีกไกลเลยนะครับ
ห้า Interactive Technological Design เอ อาร์ วี อาร์ ดีไซน์แบบโต้ตอบกันได้ด้วยเทคโนโลยี
การใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ และ วี อาร์ จะนำมาใช้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นเรื่อยๆ คุณสามารถสแกนฉลากสินค้าด้วยโทรศัพท์และพบกับประสบการณ์ เอ อาร์ ที่บอกเล่าเรื่องราวเบื้องหลังของแบรนด์วิธีการผลิตสินค้าหรือแนวทางการใช้งานที่สร้างสรรค์นอกจากจะเพิ่มความสนุกแล้วยังช่วยให้สินค้าจดจำได้ง่ายและน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
เทรนด์เนี้ยคนรุ่นใหม่น่าจะชอบกันเลย เพราะว่าเข้าถึงข้อมูลเฉพาะได้ง่ายมากขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มที่ให้ความสำคัญกับนวัตกรรมเทคโนโลยีและความ interactive ด้วยนะครับ
หก Minimalism for clean and modern แนวมินิมอล เรียบง่าย สะอาดตา
การออกแบบแนวมินิมอลยังเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับแบรนด์ที่ต้องการสื่อถึงความเรียบง่ายและหรูหรา เน้นความชัดเจน ด้วยการตัดองค์ประกอบที่ไม่จำเป็นออกไป และเน้นคุณค่าหลักของสินค้าเท่านั้น ช่วยสร้างความไว้วางใจและสง่างาม ด้วยเส้นสายที่สะอาดตาโทนสีกลาง และข้อความที่เรียบง่าย แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ
เรียบง่ายแต่ทำให้โดดเด่นและดูมีราคา
อืม
แถมยังจดจำได้ง่ายด้วยนะคะเนี่ย
ก็เพราะอย่างนี้เลยทำให้เทรนด์นี้สามารถสื่อสารได้ชัดเจน และเป็นที่นิยมต่อเนื่องมายาวนานเลยนะครับ
แต่ละเทรนด์ก็มีความน่าสนใจไม่เหมือนกัน ต้องเลือกให้เหมาะกับแบรนด์และสินค้าของคุณนะคะ
ใช่เลยครับน้องเพียว Packaging Design Trend ต้องไม่ใช่แค่สวยนะครับ แต่ต้องเลือกให้เหมาะกับแบรนด์และสินค้าของคุณ แล้วเขาจะช่วยให้สินค้าของคุณ โดดเด่นสะดุดตา จดจำได้ง่าย และถูกนึกถึงก่อนคู่แข่งเสมอเลยนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับ เอส เอ็ม อี และคนที่ต้องการออกแบบแพคเกจจิ้งในปีนี้ด้วยนะคะ ให้แพคเกจจิ้งของคุณแตกต่างโดดเด่นและจดจำได้ง่าย ขายดิบขายดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่
แล้วเจอกันใหม่ที่เพจดีไซน์ดี
ที่เพจดีไซน์ดีมีแต่รุ่ง
มีแต่รุ่งนะครับแล้วเจอกันครับ
บ๊ายบา ย